ผมอายุสามสิบห้า
สามสิบห้าปีค่ะ
อ่า สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า หนัก แปดสิบเจ็ด ไม่มีโรคประจำตัว แต่ก็เหมือนจะท้วมๆหน่อยไหมคุณหมอเนาะเออหนัก
อืม ร้อยหกสิบห้านะไปก็ท้วมอยู่นะคะ
แปดสิบเจ็ด เนาะ เขาบอกเขามีจูขนาดเล็กค่ะ
อ๋อใช่ค่ะ
เออยาวแค่
โอเค
สาม นิ้ว ผิดปกติไหมครับ
สามนิ้วโอเค
แล้วก็
อ่าฮะ
มีอาการหลั่งเร็ว สอง นาทีก็เสร็จ ปัญหาคืออย่างนี้ค่ะ แฟนเคยแอบไปมีอะไรกับคนอื่นหลายครั้งแล้วครับ ตั้งแต่แต่งงานกันมา สิบ ปีเนี่ย มีลูกหนึ่งคนตอนอายุ
อืม
สามสิบ ตอนนี้ก็ ห้า ขวบแล้วครับ เป็นอะไรที่แย่มากเลย สำหรับการมีอะไรกัน เขาคงไปเจอสิ่งที่ดีกว่า เหมือนเขาก็หลงไปกับสิ่งนั้นอ่า
อืม
จะแก้ไขยังไงดีค่ะ
อืมอืมอืม นิ้วใช่ไหมคะ ถ้าสามนิ้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
เขาก็คือถ้าในทางการแพทย์นะคะ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าแข็งตัวแล้วนะคะ ความยาวของจูเราเนี่ยน้อยกว่าสามนิ้ว ถือว่ามีจูสั้นนะคะ
อืม
เออ เป็นจูสั้นเนาะ small ที่เขาทางการแพทย์เรียกเป็น small penis นั่นแหละ ก็คือจู จูเล็กนะคะ
อืม ๆค่ะ
ถ้าเกิดว่าแข็งตัวแล้วได้สามนิ้วนะคะ ก็ถือว่าไม่ได้เล็กนะคะ ถือว่าก็มีขนาดที่ ที่ไม่ได้ ไม่ได้เล็กทางการแพทย์อ่ะ ก็คือ
ค่ะ
ก็คือปกติอยู่ในคำนิยามที่บอกเออไม่ได้จูเล็กนะคะเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการหลั่งเร็วนะ ก็ต้อง
อืม
ดูก่อนค่ะว่าเร็วอ่ะเร็วจริงหรือเปล่า เออ เพราะว่าจะมีการเข้าใจผิด เพราะว่ามันจะมีการแบบว่าคุยกันในวงแบบสนทนาต่างๆว่าโอ้ยของฉันแบบว่าสามสิบนาทีอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles>
เออ หรือยี่สิบนาทีหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ
เราแบบเลยทำให้คนฟังรู้สึกว่าเฮ้ยของเราอ่ะทำมันมันเร็วหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะในทางการแพทย์นะคะ ก็คือการหลั่งเร็วก็คือมีการสอดใส่นะอย่างต่อเนื่องนะคะ
อืม
น้อยกว่าหนึ่งนาทีแล้วมีการหลั่ง อืม ซึ่งอาจจะสิบวิ ยี่สิบวิ ห้าสิบวิอย่างเงี้ย แล้วมีการหลั่งนะคะ อันนี้เรียกว่าเป็นการหลั่งเร็วนะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าสอดใส่นะคะ ต่อเนื่องนะ สองนาที สามนาทีแล้วถึงหลั่ง อันนี้ไม่ถือว่าเป็นการหลั่งเร็วนะคะ อย่าไปแบบว่าเชื่อคนอื่นมาก
อืม
หรือไปเชื่อในแบบเออวงเพื่อนมาก เพราะจริงๆแล้วอะสถิติมันไม่ได้แบบว่าโดยเฉลี่ยค่ะ
<laughs>
มันไม่ได้เยอะขนาดนั้น ยี่สิบสามสิบนาที ถ้าเกิดว่า สามสิบนาทียังไม่เสร็จถือว่าหลั่งช้านะ อ่ะ โอเค นึกออกไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องดูก่อนว่าที่ว่าจูเล็กอ่ะ
ค่ะ
อ่ะ ไม่ได้ ไม่ได้เล็กนะคะสามนิ้วถือว่าโอเคนะ
อืม
แล้วก็หลั่งเร็วต้องไปดูว่าหลั่งเร็วจริงหรือเปล่านะคะ อ่ะ ก็สองวิธีก็ได้ไปปรึกษาคุณหมอศัลยกรรมระบบทางเดินปัสสาวะได้เลยค่ะ คุณหมอเขาจะมีวิธีการนะทำให้จูมันยาวขึ้นนะคะ หรือใหญ่ขึ้นอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดนะ หรือว่าจะเป็นการเติมฟิลเลอร์เพิ่มขนาดก็ ก็ได้แต่ก็ไปทำในแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะเนาะ
อืม
แล้วก็อ่ามันมีวิธีการที่จะทำให้ใหญ่ได้ หรือว่าแล้วด้วยความที่เราน้ำหนักเยอะใช่ไหม เป็นคนท้วมอะค่ะบางทีอะจูเราไม่ได้เล็กหรอก
อืม
แต่มันมีการฝังเข้าไป ฝังเข้าไปตรง
เออ ๆ ค่ะ
ตรง เอ่อ หัวหน่าวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะไขมันฝังอะไรเงี้ย
ไขมันอะเนาะหรืออะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ แล้วก็จะมีวิธีการที่ทำให้ยาวขึ้นได้นะคะ อันนี้มันมีหลากหลายวิธีการมากเลยนะ ต้องไปคุยกับคุณหมอนะคะ ศัลยกรรมทางเดินปัสสาวะนะ หรือว่าคุณหมอยูโรนั่นเองนะคะนะ การหลั่งเร็วก็เช่นกันนะคะ ถ้าเกิดว่ามีภาวะหลั่งเร็วจริงๆ มีวิธีการ การช่วยนะให้มันหลั่งช้าขึ้น ซึ่งอันนี้สามารถ search คลิปแบบในชูรักชูรสได้
อืม
สามารถที่จะฝึกที่บ้านได้ละกันเนาะมันจะเป็น stop squeeze technique อ่าเหมือนแบบพยายามช่วยอ่าช่วยตัวเอง
อา ค่ะ
พอรู้สึกว่าใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ก็หยุดนะ แล้วก็บีบตรงปลายนะคะ ของตัวเอ่อน้องชายค่ะ ตรงจูของเราเนาะ
อืม
ตรงหัวมันนะคะ อ่าแล้วก็ให้อารมณ์คลายลง แล้วก็ทำการช่วยตัวเองใหม่อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นการฝึกอะให้มันแบบเอ่อหลั่งช้าลงนะคะ ประมาณนั้นได้เนาะ
ค่ะ
ส่วนที่บอกว่าอ่าภรรยาใช่ไหมมีการนอกใจอะไรใดๆนะคะอันนี้บอกว่าต้องคุยกันเองแล้วแหละเนาะคือถ้าเกิดว่า
อา อือ ๆ ๆ
เราก็รับรู้เขาก็แล้วเขารู้ไหมว่าเราก็รู้หรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆถามว่า
<chuckles> ค่ะ
มันสามารถคุยกันได้แหละ แล้วถ้าคิดว่าสองปัญหาเนี้ยค่ะ มันเป็นปัญหานะคะเนาะเราก็สามารถที่จะไปแก้ได้นะคะ ไปรักษากับคุณหมอนะคะ
อืม
เพื่อมาแก้ความสัมพันธ์ตรงนี้ได้เนาะนะถ้าเรายังรักกันอยู่แล้วกันอ่ะถ้าเกิดว่าไม่มีความรักต่อกันแล้ว อันเนี้ยมันก็จะเป็นอะไรที่เป็นอีกอีกเรื่องหนึ่งแล้วแหละนะคะ อีก
ค่ะ ค่ะ
อย่างหนึ่งนะเพราะว่าถ้าแบบว่าเออคนเราไม่มีความรักต่อกัน ก็อันนั้นอาจจะแบบต้องแยกย้ายไป แต่ถ้าเรายังมีความรักต่อกันอยู่นะคะ แล้วก็อยากจะอยู่ด้วยกันต่ออย่างเงี้ย ไปแก้ไขสองปัญหาตรงนั้นนะคะ แล้วก็คุยกับคุณภรรยาค่ะนะคะอืมคุยกันแหละเป็นสิ่งที่ดีที่สุดอยู่แล้ว ไม่มีใครที่โอ้รู้ดีกว่าสองคนอยู่แล้วนะคะเนาะเออคุยกัน อืม
หัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร